เฮ้อ ไม่มีหรอกคนข้างเคียง มีแต่เหนียงข้างคอ แคปชั่นฮาแต่สะเทือนใจไม่น้อย เพราะคำว่าเหนียงนะคะทุกคน แค่พูดเบาๆก็เจ็บไปถึงทรวง เพราะเหนียงเป็นไขมันส่วนเกินที่สะสมบริเวณใต้คางและคอ ทำให้หน้าเราดูอ้วนและสูงวัยไปพร้อมกัน เรียกได้ว่าเป็นหนามชีวิตของสาวๆหลายคนเลยทีเดียว ก่อนจะฟังครูพี่เล็กฝากติดตาม กดใจ คอมเมนต์ บันทึกเป็นรายการโปรด และแชร์แบ่งปันเพื่อนๆต่อด้วยนะคะ ซึ่งคลิปนี้ครูพี่เล็ก ขอเสนอวิธีกำจัดเหนียงที่เป็นปัญหาส่วนเกินชีวิตแบบไม่เสียเงินสักบาท ด้วย ห้า ท่าบริหารง่ายๆ ที่ถ้าทำต่อเนื่องแล้ว สามารถช่วยลดเหนียงได้จริงๆ มาฝากกันค่ะ ท่าที่หนึ่ง ก้มและเงย วิธีลดเหนียงที่ง่ายที่สุด ท่าแรกคือ ก้มและเงยค่ะทุกคน โดยเริ่มจากตั้งศีรษะให้ตรง แล้วเงยหน้าไปข้างหลังจนรู้สึกตึงไปทั้งคอ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วจึงค่อยกลับมาก้มหน้าให้คางชิดลำคอ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ทำอย่างนี้สลับไปมา แปด รอบนับเป็นหนึ่งเซต ทำอย่างน้อยวันละหนึ่งเซตค่ะ ท่าที่สอง ท่ายื่นคาง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งท่ายอดฮิตที่ทุกตำราลดเหนียง ลดแก้ม บริหารหน้าเรียว จะต้องสอนให้ทำท่านี้กันเลยนะคะ คือตั้งศีรษะให้ตรง แล้วพยายามยื่นคางไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุด ซึ่งหน้าเราจะแหงนเงยขึ้นโดยอัตโนมัติ ยื่นคางจนรู้สึกตึง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำติดกันแบบนี้ แปด รอบ แล้วพัก ทำให้ได้ทุกวันนะคะ รับรองเราจะรู้สึกถึงความกระชับที่ใต้ชั้นคางของเราเลยค่ะทุกคนท่าที่สาม จูบเพดาน ท่านี้จะช่วยให้เหนียงใต้คางเราตึงมากๆเลยค่ะ วิธีแสนง่ายนั้นก็คือ ให้เราเงยหน้ามองเพดาน แล้วยื่นปากจูเหมือนจะจูบเพดาน ยื่นปากให้มากที่สุดนะคะ ให้เรารู้สึกเกร็งทั้งคอและกราม ค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำวันละสามรอบ นอกจากจะช่วยลดเหนียงคอแล้ว ยังช่วยบริหารให้หน้าเรียวได้ด้วย ท่าที่สี่ ทำปากจู ท่านี้จะช่วยทั้งลดเหนียงคอ และยังช่วยลดริ้วรอยร่องแก้มได้ด้วยนะคะ วิธีทำก็คือ นั่งศีรษะตรงแล้วอ้าปากให้กว้างที่สุด จากนั้นให้พยายามทำปากจู โดยที่กรามยังเกร็งเหมือนตอนอ้าปากไว้ พูดง่ายๆก็คือให้เราพยายามทำปากจูในขณะที่กำลังอ้าปาก จะรู้สึกตึงรอบมุมปากและเกร็งใต้คอ ค้างไว้สัก สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ ทำวันละสามรอบ ท่าที่ห้า ท่าหมุนคอ รู้ไหมคะ แค่ทำท่าหมุนคอก็ช่วยลดเหนียงได้ แค่นั่งหรือยืนให้มั่นคง หมุนคอเป็นวงกลมไปทางขวาช้าๆ สัก สามถึงห้า รอบ จากนั้นค่อยทำเหมือนเดิม แต่หมุนไปทางซ้าย สามถึงห้า รอบ แล้วหยุด ทำแบบนี้สัก สาม เซตต่อวันก็พอนะคะ ท่านี้ไม่เพียงช่วยบริหารต้นคอของเราแล้ว ยังช่วยลดเหนียงใต้คางของเราด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นอกจาก ห้า ท่าบริหารในการกำจัดเหนียงแล้ว ทุกคนก็อย่าลืมเลือกทานอาหารที่ดีๆ มีประโยชน์ ปริมาณไขมันน้อยๆ เพื่อช่วยลดการกลับมาสะสมของไขมันที่จะทำให้เราเกิดเหนียงได้แบบยั่งยืนอีกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ค่ะ